ครับ
มาเข้ามาว่าผมเอาฟังด้วย
ที่อ่าสับเบรกเกอร์ตัวนั้นแล้วไฟวิ่งมาที่ตรงนี้
อ่า ครับผม
ที่สับเบรกเกอร์ขึ้นมาปึ๊บอันดับแรกปั๊บ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทกับ stop
ครับ
ที่สตาร์ท ทำงาน
ก็ต้องสวิตช์ก็ต้อง on ด้วยถูกไหม
อ่าตัวนี้ตัวนี้ไม่เป็นไรครับ
on แล้วก็สตาร์ทอ่า
ตัวนี้มัน on ไว้สำหรับการ weld เราไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ
ตัวนี้เวลาพี่ใช้งานเสร็จพี่ stop
คือถ้าเรา ถ้าเราเปิดปิดแค่ stop ตรงเนี้ย
อ่าครับ แล้วตัวนี้จะเป็น cool time ก็คือสมมุติเวลาพี่ weld ลงมาพี่กดอ่าสตาร์ทตัวนี้ weld ปั้ง มันจะ cool time อยู่ประมาณสองวิถึงจะโดดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น down time ก็คือเวลาพี่ สั่งสตาร์ทกว่ามันจะลงมาครับสองวิ ตัวนี้จะเป็นเวลา weld time ก็คือ อ่าเวลาในการ weld คือทับลงไปแล้ว แล้วกี่วิถึงจะให้มันสั่งให้มันยกขึ้นมา ครับ
แล้วแล้วเราจะรู้พี่
เราตั้งว่ากี่วิกี่วิใช่ไหมครับ
เอ่อพี่ต้องพี่ต้องตั้งให้ผมเลยไหมว่าตั้งตั้งตายเออ
ตั้งให้เลยครับตั้งให้เลยครับ ลองตรงนี้ก่อนนะอ่าหกวิ
อ่า
หกวิครับ
มีคู่มือมีคู่มือให้หรอ
มีครับมีครับ
ให้เขาตั้งให้เราเลยไง
โอเคครับ พอก็พอโอเค ตัวนี้ สั่งให้กดคนเดียว ดูสังเกตขีดนี้ครับ
ครับ
กับให้กดสองคนพร้อมกัน
อ๋อถ้าสองคนก็หมุนไปอีกทางหนึ่ง
อ่าครับ ต้องกดพร้อมกันถึงจะถึงจะ weld
อ๋อ
ถ้าเกิดพี่จะจะกดคนเดียวอีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งแค่จับเข้าไปให้หันมาด้านนี้
อ๋อถ้ากดคนเดียว
ถ้ากดคนเดียว ถ้าจะกดสองคนพร้อมกัน เพราะว่าที่เขามีเพราะว่า หนึ่งถ้าเรามองไม่เห็นเขากำลังจับอยู่เราไปกด weld ปั้งทับนิ้วเลยครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร อ่าโอเค อันนี้เวลาการ weld
เวลนี่คือเชื่อมนะเวล
อ่าครับ weld ครับ
ภาษาไทยเหมือนเชื่อม
อ่าครับ โอเคมีอีกผืนนึงไหมครับ
มีถึงไหมเหรอมีมีมี
ลากไป ลากแผ่นนี้ให้ นั่นแหละ
จริงๆแล้วมันน่ามันน่าแบบ
ลากไปยัง ลากไปหมด
มันมันของเรามันน่ากดกดคนเดียวอ่ะ
อ่า พอพอ
รอจบรอจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองก่อน
พี่พี่ที่งานผมมันมีมีเป็นมียาว ก็ไม่มีปัญหา ไม่ต้องหกมือของน้อง ขอให้เขาดูเชื่อมแบบยาวๆอยู่ก็ได้ไม่เชื่อมสั้นๆหน่อยได้นะ ยาว
กาวไม่ดีนะพอพอโอเคนะครับ อันนี้ผมเชื่อมคนเดียวนะฮะ
อ่าเชื่อมเชื่อมคนเดียว
ตอนนี้ผมตั้งความถี่ไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับผม
เท่าไหร่ห้า
เออขึ้นมา เออขึ้นมา เออขึ้นมา
อ๋อความถี่มา
อ่าโอเค ถ้าเราไม่พอใจเดี๋ยวเรา
เท่าไหร่พี่เนี่ย
อ่าโอเค
อ๋อ
แค่นี้ฮะ
ถ้ามันยังไม่ติดให้เพิ่มเบียร์
ยังไม่มาโอเค แล้วกดทีนึงฮะ <laughs>
ถ้ามันยังไม่ติดก็เพิ่ม อ๋อพอเพิ่มความถี่ว่ามันจะมาลงความถี่จะติดใช่ไหมครับ
มันเร็วไปยังช้าไป ถ้าเร็วไปมันตั้งช้าเลย
อ่านะโอเค ดึงมาดึงมา โอเค ได้ร้อนได้ร้อนได้ร้อนได้
น่าจะ เดี๋ยวเราเยอะเขาดึงออก
ล่องมาเลย
ได้ขออีกรอบนึงครับ
ยังใหม่อยู่
อ่าหลอดเพิ่งทำงานอีกรอบนึง
หลอดเพิ่งทำงานไงเพิ่งสตาร์ทเครื่อง
อ่า
เพิ่มความถี่นี่คือมันกับเพิ่มมาให้มันนานขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเพิ่มให้มันแรงขึ้น
ให้ร้อน
ร้อนแรงขึ้นมันร้อนแรงขึ้น แต่นาน เปิดได้นาน
มันมีความขึ้นตั้งช้าตั้งเร็วไม่ใช่เหรอ
ติดไหมพี่อย่างนี้ติดยัง
ไม่แรงเนี่ย
อันนี้คือความถี่ความร้อนแรง
ติดตัวนี้ก็แก้ว
ติดติดลูก
อ่าตัวนี้ติดแน่ครับ
นะครับ
ลองดึงครับหลุดเลย
ดึงให้ลง